ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม
จะไปเฮ้ยข้างหน้า อันเดียวลง
PUBG Mobile นะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่แผนที่มิรามาเหมือนเดิมนะครับเราจะได้กินไก่หรือเปล่าจะตึงจะมันขนาดไหนรอติดตามชมครับ
จอดนะ มีระเบิดไหม
เฮียตัวเดียว
แต่เด็ดสองพี่ผมเห็นสอง อยู่ตรงรถตัวหนึ่งอยู่หลังห้องน้ำเลยพี่ตอนเนี้ย น็อกหนึ่งตายเลย
ซ้าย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 
อ๋อเห็นแล้วเอาดิเอายิงพี่ยิง
ตามจริงช็อตนี้ผมจะพุ่งไปเอา airdrop ที่ในเมืองนะครับแต่เจอคนระหว่างทางก่อนก็เลยแวะทักทายเขาซะหน่อย
ไปพี่ ก็เล่นเนินนี้ก็ได้พี่ เนินนี้ยิงมันได้ป่าวะในเมืองอะ เฮ้ยไม่ยิงได้มันเก็บอยู่
ผมก็ลืมไปนะครับว่าตอนนี้ผมมี M7 กับ DBS อยู่ผมไม่สามารถยิงไกลได้
ไม่มีปืนไกลนี่หว่าลืมยิงเนี่ย
scope ก็ไม่มีนะครับก็เลยต้องให้เพื่อนยิงเอานะ
มันเก็บอ๋อเฮียมันเอาไปแล้ว เดี๋ยวดูหลังให้นึงปัญญาก่อน
บนบ้าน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 อิฐ บ้านอิฐสองตัว
เฮ้ยหลังมาตรงรถ มองให้ไปดัน
เรียบร้อยครับช็อตนี้เสียพลทหารไปอีกหนึ่งนายครับพี่ขุนดัน
น็อกหนึ่ง หมดเหรอโอเค
หมด
หมดตี้ไปดิไอ้อาฟูไอ้พวกเอโต้ตี้เลย
พี่ขุนดันก็เซ็งๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราเก็บฝั่งนู้นได้หมดตีนะฮะเดี๋ยวพี่ขุนดันตายอยู่คนเดียว
เมื่อกี้มันเอะใจเว้ยผมหันไปผมเห็นรถแล้วเมื่อกี้แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรถแมปหรือว่ารถคนกำลังจะบอกพี่อุดันเลยดันมึงล่วงเลย อ่ะสอบมานะพี่ไปดูดิ
ที่ผมไม่ยอมเปลี่ยน DBS ก็คือลูกเพจอยากให้ผมเล่น DBS นะครับคนดูนะตอนนั้นนะแล้วผมก็ฟาร์มของใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยครับจนมีตี้หลังมาเข้า
อุ้ยมีการเต็มเลย คูณหกแจ๋วเลยคูณสี่บไหวเด้ อ
รถมาหมีข้างหน้าหมีอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกัดหลังมากัด
ได้แล้ว
หลังมากัดหลังมา
ได้แล้ว
จังหวะนี้ผมซุนอีกแล้วนะครับตีในเมืองยังไม่เคลียร์ตีหลังมาอีกในเมืองก็เคาะกดผมแบบไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนแล้วครับจังหวะนี้ผมจะทำยังไงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะสโมกนะครับเพราะว่าผมจะเอารถออกไปทางซ้ายนะเพราะตอนนี้เราอยู่กับเบอร์4ใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้เราอยู่กับ2คนก็จริงอะแต่มันเป็นมุมที่เราทำอะไรไม่ได้เราจะโดนทั้งหลังกดด้วย
ก็ระวังครับพี่ การล็อกได้ป่ะผมจะเหยียบไปเล่นอีกมุมนึง
ผมเลยเลือกที่จะเอารถแล้วออกไปฉีกไปเล่นทางซ้ายเพื่อดึงความสนใจของตีหลังนะครับผมเพราะเราเลือกที่จะปิดตีหลังก่อนนะไม่นั้นเราเล่นไม่ได้ตรงนี้
การเล่นได้ใช่ไหมตรงนี้ผมเหยียบไปเล่นอีกมุมนึงนะ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบรถระเบิดตายแล้วครับจังหวะนี้ดีนะครับบารมีหลวงปู่เข็มช่วยไว้
ไม่ไหวแล้วว่ะ บันไลว่ะ
ตุนจาก
เราโดนหน้าหลังว่ะ
ขอลูกเดียวระเบิดอ่ะขอระเบิดลูกเดียว
ให้พี่ก๊อฟเหรอ
อุ้ยใช่
ใช่หน้าผมเนี่ย
อุ้ย
ออกไม่ได้ด้วย
กี่ตัวป๊อปมึง
ไม่เห็นไอ้เชี่ยหลังนี้ก็กดกูจังไงนะ
ข้างหลังเขากดผมไม่เลิกครับในเมืองผมก็เลยเลือกที่จะปาสโมกปิดไว้นะครับ
น็อกหนึ่งเหรอพี่
ไม่
เพราะว่าผมจะหาโอกาสไปยิงตีข้างหลังนะครับ
<laughs>
แตกโดนแตก
ที่เขายิงที่เขามาอยู่เสียบหลังเราเมื่อกี้นี้นะครับจะปิดเขาก่อน
เอ้ยหลังเอารถออกนะหลังจะเอารถออกคันนึงเอารถออกคันนึงละ ไอ้ในเมืองอ่ะในเมืองเอารถออกไปทาง25ทางไอ้กัดอ่ะ
จะมากดผมมาดิ ผมต้องไปชาร์จไอ้ตีหลังละ
จังหวะนี้โกกัสตัดสินใจถูกมากครับที่จะขับรถไปชาร์จตีหลังนะครับไม่นั้นเราตายหมดครับเพราะว่าเล่นไม่ได้เราอาจจะ
พี่ต้องไปแล้วอะที่หลังอะ
กันล็อกให้ได้กันล็อกให้ได้กันล็อกให้ได้กัน
ไม่ตายหมดแต่กัสกับพี่ก๊อฟตายแน่นอนครับผมอาจจะรอดที่โกกัสเลือกที่จะไปยัดตีนั้นก็คือตีในเมืองมันอ้อมมาทางขวานะครับก็เลยตัดสินใจต้องปิดตีนี้ให้ได้ก่อนไม่นั้นเรารอดยากครับ
กดให้อยู่มันอยู่เนินขวากันอยู่เนินขวากัน
หมดหมด
สวยแล้วผมไม่ไปนะผมไม่ไปนะผมรอเล่นเนินนี้ต่อนะไม่ไปนะ
หลังจากที่โกกัสปิดตี้นั้นได้เสร็จเราก็ต้องมาโฟกัสตีในเมืองที่วนมาเล่นเนินเก่าของเราอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก๊อฟซุนมากครับ
พี่ก็แอบไปก่อนพี่ คุณจัดเลยดิตรงนั้นอ่ะ
มันมาเคลียร์มันขึ้นมาเสือกเราเว้ย
มันระเบิดมาผมว่า
และเหมือนผมจะเห็นแล้วนะครับตรงต้นไม้ตัวหนึ่งครับจังหวะนี้ผมขึ้น
มันอยู่เนินที่เราอยู่เมื่อกี้
scope ปลาย M7 คูณ 6 โอ้โห
นี่ไม่โดนเลย
ยิงลมคมจังยิงไม่โดนสักเม็ด แต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวแก้มือช็อตนี้ก็ได้ครับเหมือนจะเห็นข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง จังหวะนี้สเปรย์โอ้โหหัวตัวหัวตัวหัวตัวอุ้ยไม่น็อกได้ไงวะ หลังจากที่ตึงกันอยู่สักพักหนึ่งที่ทางด้านหน้าเขาก็เลือกที่จะเอารถออกแล้วก็ถอยเข้าวงไปนะครับเพราะว่าวงกำลังจะบีบมา
เฮ้ยมีคนขับรถอ้อมหลังผมมาว่ะสวย
อ้าว ตรงไหนวะ
เออใช่
ที่ อ้อมไปนี้ละ นี่ละตรงที่ผมมา
รถอะไรอ่ะ
ปักกี้ปักกี้
พี่ก๊อฟหน้าเหรอพี่
ข้างหน้า
ผมจอดนะ
ใครโทรบอกว่า บล็อกแม่ซะ
ผัวจ๋า ผัวจ๋า
นี่ผมได้ลูกซองค่านะครับ ทุกคน FC ที่น่ารักผมลูกซองค่าแล้วนะเมื่อกี้ดูไว้นะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ยิง
ไม่ใช่มีคนมาหาผม
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เกมนี้นี่โกกัสนี่เป็นตัวล่อตีนที่ดีเลยนะครับไปตรงไหนก็เจอแต่คน
เฮียอะไรครับเนี่ย ไม่อยู่ไหนชิดบ้านเลยเหรอ อะ
อ๋อนี่เห็นอยู่
อย่าวัดสุดอย่าวัดสุดกี่ตัวตัวเดียวไหมมาถึงแล้ว พี่ก๊อฟหน้าเลยพี่ก๊อฟ สวยพี่ชุบได้ เฮ้ยตรงนู้นมี นู้นน่ะขวาสุดต้นไม้เห็นปะ
ตอนนี้พวกผมและพรรคพวกก็เลือกที่จะไปตีตี้ขวาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นเขาอยู่ตัวเดียว
มาเล็งเรามาเล็งเราพี่ เอามันก่อนไหม ตัวเดียว
อ่ะ
สวยพี่หมดที่นี้หมดอาการล็อกให้หน่อยได้ปะ
ก็เหลือตี้บ้านข้างหน้าตี้สุดท้ายแล้วนะครับผมเลยเลือกที่จะออกขวาไปแล้วก็ให้เพื่อนล็อกเพื่อที่จะไปยึดพื้นที่เล่นตรงข้างบ้านเขานะครับ
ก็ผมทิมนกผมสวยผมทิมเนินเลยนะ
ดาวดาว
ไปซ้ายมีว่ะพี่ต้องเล่นขวานะ ตรงนี้เลยพี่
ดาวสองดาวสอง
ทำให้ตัวหนึ่งตัวซ้ายมันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงที่ไอ้กัสเพิ่งยิงดาวพี่ น็อกพี่ อยู่ต้นไม้นี่พี่ตัวท้าย
จังหวะนี้เหลือผมคนเดียวนะครับโกกัสดาววงตายวงแล้วก็พี่ก๊อฟดาวโดนไอตัวเมื่อกี้ยิงนะครับผมต้องเลือกที่จะสโบแล้ว
ตามไปพี่
ล็อกเพื่อนไปหน่อยวะ
ก็ถอยมาชูพี่ก๊อฟก่อนนะครับมี2ยังไงก็ต้องดีกว่า1
ล็อกเพื่อน
แต่แม่งอยู่ในวงด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ดูช็อตนี้ DPS ผมแม่งมา
ตัวเต็มเต็ม
ผมบอกเลยนู่นตรงหินปะ
หินปะวะ
โอ้เฮียเสียววะพี่เฮียอะไรวะเนี่ย
เออเนินต่ำเลยปะ
ระเบิดเช็คก่อนพี่ผมระเบิดเช็คก่อนพี่ถือปืนมานะ
ว่ามันอยู่ต่ำล่างนั่นแหละ
ถึงปะวะเนี่ย อ่ะพี่ปาเลย
วงมา
ปายังพร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วพี่
ไปเร็วเร็ว
บอก DPS ชาร์จนะพี่ไป ผมดูขวาให้ อ๋อมันสโมกข้างล่างพี่เฮียมันอยู่ข้างล่าง ใช่วะชัวร์ไว้วะ
นกหลอกว่านกหลอกก็ระวังนะ
ห้องน้ำอ๋ออยู่นี่ใน smoke พี่อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke เห็นแล้วเห็นแล้ว ยูฮู
ผมก็ขออนุญาตแวะนั่งหาทรัพยากรระเบิดเพิ่มหน่อยนะครับเพราะ
เอาระเบิดกับพี่
ระเบิดเปิดระเบิดไล่
ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่หลังหินนั้นนะ
มันจะอยู่ยังไงไหววะ
อยู่ห้องน้ำเปล่าวะ
มันอยู่จริงป่าวะในสโบลูกเนี่ย
แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ อ๋อเฮียหลังหินพี่ไอ้นั่นผมเหลืออีกลูกนึงผมเหลืออีกลูกนึง เจ็บจัดพี่ระเบิดลูกนี้ มาพี่
เอาละเอาละ เอาละมาละมาละขวา
อุ้ยเฮียอยู่ด้วยพี่ อยู่ไหนอะ
ไอ้โดนหลอกโดนหลอก
เอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ไอ้เฮีย
ต้นไม้ต้นไม้
โดนหลอก โอ้ยยี่นี่ยังแสบไอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยโยกโยกอย่างดี โยกโยก
เฮ้ยแล้วเรายืนปาระเบิดตั้งนานมันก็ไม่ยิงเราเลย
เขินเลยครับตัวสุดท้ายนี่ทั้งนงทั้งเนตวิ่งช้าสุดท้ายแล้วเขาอยู่ทางด้านขวานะครับ
โอ้ ใจแม่ง ผมว่ามันนั่งขำอะเนาะไอ้ที่เรานั่งเราทำเหี้ยอะไรวะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปมาลงให้ดูนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
คนนั่งขำว่า เมื่อกี้ผมมองผมก็ไม่เห็นนะแม่งแอบเหลี่ยมดีจัดนะเมื่อกี้
มันคงขำเลย